สวัสดีทุกท่านนะคะ ค่ะ ชื่อปานนะคะ ปวีณาวงศ์อายาลาค่ะ เป็นนักกำหนดอาหารวิชาชีพของเครือข่ายคนไทยไร้พุงค่ะ
ครับสวัสดีทุกคนนะครับผมนิก พศิคณาสิริชัยนนท์นะครับเป็นนักกำหนดอาหารวิชาชีพของทางเครือข่ายคนไทยไร้พุงครับผม
ค่ะ วันนี้พี่นิกเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการสั่งอาหาร Delivery
อ่า
เพราะว่าหลายๆคนช่วงนี้ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะคลายล็อกดาวน์แล้ว แต่ก็ยังมีหลายคนทำงานอยู่ที่บ้านอยู่
อ่าครับ
อย่างปานเองก็สั่งอาหาร Delivery เหมือนกันในบางวันที่เราไม่ได้ทำกับข้าว
ใช่ฮะก็จริงๆมันเป็นเรียกว่าเหมือนกับเป็นวิถีการใช้ชีวิตของเราอย่างหนึ่งเนาะซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงจากก่อนหน้านี้ที่ว่าเมื่อก่อนเราก็จะมีทั้งคนทำอาหารรับประทานเองที่บ้านหรือว่าบางคนอาจจะอาศัยซื้ออาหารกินมื้อต่อมื้อไปแต่ตั้งแต่ช่วงที่มีเรื่องของโควิดการระบาดเข้ามาเนี่ยทำให้เราต้องมีการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตไปค่อนข้างมาก
อืม อือฮึ อือฮึ อือฮึ
นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยในเรื่องของลักษณะแนวทางการกินเพื่อสุขภาพในปัจจุบันนี้ก็ได้รับความนิยมแล้วก็หลายๆคนจะให้ความเอาใจใส่กับเรื่องของการดูแลสุขภาพกันมากขึ้น
อืม
นะครับเลยทำให้ปัจจุบันนี้เนี่ยแนวทางในการดูแลสุขภาพด้วยเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยได้รับความสนใจค่อนข้างมาก
อือฮึ
นะครับแนวทางการกินอาหารเพื่อสุขภาพแนวทางหนึ่งที่เป็นแนวทางกลางๆ
อือฮึ
ที่ใครก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เนี่ยก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันก่อน
ใช่เพราะว่าแนวทางนี้ก็คือเหมือนกับทางที่สสสได้แนะนำเลยก็คือ211ตัวนี้เอามาใช้ปรับในลักษณะของการสั่งอาหารแบบ
ใช่
Delivery ได้ด้วย
ใช่ครับ
นะคะ211คืออะไรหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินแล้วนะคะ211ก็คือเป็นรหัสสุขภาพดีนะคะเราจะแบ่งจานอาหารออกเป็นทั้งหมด4ส่วนด้วยกันนะคะโดยที่2ส่วนแรกนะคะก็จะเป็นผักนะคะเป็นผักอะไรก็ได้เนาะให้มันหลากหลายนะคะ1ส่วนก็จะเป็นเนื้อสัตว์นะคะก็เราก็จะเน้นเป็นลักษณะของเนื้อสัตว์ที่มันไม่ติดมันเป็นหมูเป็นไก่เป็นปลาเป็นไข่นะคะหรือว่าอีก1ส่วนก็จะเป็นพวกกลุ่มของข้าวแป้งคาร์โบไฮเดรตต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักการ211ที่สามารถเอาไปปรับใช้กับการกินอาหาร Delivery ได้เลย
ใช่จริงๆก็จะไม่ใช่จำกัดไว้แค่อาหาร
ค่ะ
Delivery เพราะว่าในทางการกิน211นี้จะสังเกตได้อย่างหนึ่งว่าจะไม่ได้มีการบังคับหรือมีการกำหนดว่าจะต้องกินอะไร
อือฮึ อือฮึ
คำว่าจะต้องกินอะไรเช่นเรายอมรับทั้งหมดเรื่องของการกินแหล่งข้าวแป้งว่าทุกคนจะทราบดีว่าข้าวกล้องหรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่เป็นข้าวไม่ขัดสีเนี่ยมันจะมีประโยชน์เหนือกว่าข้าวขาว
อือฮึ
แต่ถามว่าในบริบททั่วไปนั้นจำเป็นต้องกินเสมอไปไหมก็บอกเลยว่าบางครั้งก็ไม่จำเป็น เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้ชื่นชอบในเรื่องของรสชาติแล้วก็กลิ่นของข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้
อืม อืม
จะสังเกตได้เลยว่าข้าวราดแกงราดข้าวขาวกับราดข้าวไรซ์เบอร์รี่กลิ่นก็ไม่เหมือนกันแล้วถูกไหมฮะ
อืมจริงค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเราเลยมีความยืดหยุ่นในการปรับเปลี่ยนขอให้รู้จักแหล่งอาหารให้ดีพอก็ได้
อ่า
หรืออย่างอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือพวกเมนูผัก
อือฮึ
แน่นอนว่าผักที่อาจจะได้ชื่อว่าเป็น superfood เช่นบรอกโคลีก็ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความเฉพาะของกลิ่นของบรอกโคลีก็ไม่ใช่เป็นที่ชื่นชอบของทุกๆคน
อือฮึ บางคนว่าเหม็นเขียว
ใช่ครับเราก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องกินบรอกโคลีว่าเป็นผักที่ดีเสมอไป
อ่าฮะ อืม
มีผักอะไรเยอะแยะมากมายที่เราสามารถกินได้ในกับข้าวไทย
กับข้าวไทยๆก็ง่ายๆเลยผักกาดขาว
ๆผักกาดขาว
กะหล่ำปีช่วงนี้ปันชอบไอ้นี่
อืม
ออกครา
เอากระเจี๊ยบ
เออกระเจี๊ยบเขียวกินแล้วรู้สึกว่าแบบถ่ายท้องดีอะไรอย่างงี้
หรืออย่างบ้านพี่เนี่ยก็คือคนที่บ้านเนี่ยที่จะทำอาหารกินเองเนี่ยก็จะมีผักบุ้ง
อือฮะ อืม
ผักบุ้งคือมันง่ายแล้วก็สามารถใส่เนื้อสัตว์ไปประยุกต์ใส่เนื้อไก่ใส่เนื้อหมูเนื้อกุ้งก็ได้
อืมอืม อือฮึ
เช่นกันว่าเนื้อสัตว์เนี่ยหลายๆคนอาจจะมีข้อมูลว่าเนื้อหมูเนื้อวัวบางบ้านที่ทานเนื้อวัวก็สามารถทานได้เนาะ
อือฮึ
เนื้อหมูเนื้อวัวมีไขมันที่สูงกว่าเมื่อเทียบกับเนื้อไก่และเนื้อปลา
อืม อืม
แต่ข้อดีของหมูวัวและไก่ปลาก็มีแตกต่างกันออกไป
ใช่อย่างเนื้อหมูเนื้อวัวเนี่ยส่วนใหญ่ธาตุเหล็กจะสูงกว่า
ใช่อันนี้แน่นอนเลย
นะคะก็เพราะฉะนั้นก็เราก็เลยแนะนำสรุปง่ายๆเลยก็คือใช้หลัก211กินหลากหลายทีนี้บางคนนึกภาพไม่ออกว่าจะกินยังไงดีนะคะเดี๋ยวมีตัวอย่างรูปอาหารให้ดูว่าเราจะปรับยังไงดีให้เป็น211
ใช่ครับ อืม สำหรับการกินแบบ2-1-1นะครับก็มีเทคนิคเป็นเคล็ดที่ไม่ลับมาแชร์กันในวันนี้ที่อยากจะให้รู้จักกันนะครับการกิน2-1ง่ายๆก็คือข้อแรกเลยเนี่ยตัวผักจะเป็นสัดส่วนที่มักจะโดนมองข้ามมากที่สุด
อือฮึ ค่ะ อืม
เราก็จำเป็นจะต้องเลือกเมนูผักให้มีความหลากหลายนะฮะแล้วก็ลองดูแหล่งหรือร้านที่ดูแล้วมีความสะอาดและความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ลองเลือกวิธีการปรุงประกอบที่ได้ทุกวิธีเลยเราจะบอกว่าจริงๆแล้วจำเป็นไม่จำเป็นเลยนะครับว่าการกินอาหารเพื่อสุขภาพต้องงดอาหารทอด
อืม
อาหารทอดบางครั้งก็ทำให้คุณได้รับไขมันแล้วก็ดูดซึมสารที่มีประโยชน์ในผักโดยเฉพาะสารสีเพราะว่ามันจะมีสารพฤกษเคมีที่ละลายในไขมันค่อนข้างมาก
อือฮึ อือฮึ
ฉะนั้นก็กินให้คละให้หลากหลายลวกต้มนึ่งย่างตุ๋นแล้วมีทอดบ้างก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับแล้วก็อย่าลืมการกินผลไม้เนาะเพราะว่าวันวันหนึ่งคนจะมีผลไม้เพื่อเอาวิตามินเข้าไปเสริมสร้างกับร่างกายบ้างสักวันละ
ค่ะ
1-2 มื้อหรือว่าลองดูขนาดคือประมาณ 1-2 กำปั้นต่อวันก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับส่วนตระกูลเครื่องดื่มต่างๆนะครับพวกเครื่องดื่มพวกนมเนี่ยก็แนะนำว่าให้ดื่มเพื่อเอาแคลเซียมแล้วก็โปรตีนส่วนใครที่มีข้อจำกัดเรื่องของการดื่มนมแล้วไม่สบายตัวไม่สบายท้องอาจจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องดื่มจากพวกธัญพืชที่ดื่มคล้ายๆนมเนาะ
อืม อือฮึ
นมถั่วเหลืองนมอัลมอนด์หรือว่านมต่างๆเหล่านี้ได้โดยสังเกตฉลากว่ามีการเสริมโปรตีนแล้วก็มีการเสริมแคลเซียมก็จะดีที่สุดนะครับสุดท้ายพยายามสั่งให้ติดปากกับการสั่งพิเศษแต่ไม่ต้องสั่งพิเศษเพิ่มข้าวนะครับให้เป็นสั่งพิเศษเพิ่มกับโดยเฉพาะพวกกับที่เป็นเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันแล้วก็เนื้อสัตว์กลุ่มที่แบบว่ามีไขมันต่ำๆน้อยๆเช่นเนื้อไก่เนื้อปลาแล้วก็อย่าลืมเพิ่มผักด้วยก็จะดีครับ
ค่ะสำหรับการหลีกเลี่ยงนะคะในการสั่งอาหารแบบ211เลยเนี่ยก็คือเราต้องพยายามหลีกเลี่ยงการเติมเครื่องปรุงต่างๆนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงเน้นเรื่องของอาหารที่มันรสจัดนะคะเช่นแบบหวานมันเค็มก็ให้มันลดลงมาหน่อยนึงนะคะแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือลักษณะของอาหารที่เป็นพวกกะทิของทอดของมันนะคะหรือว่าของผัดกินได้แต่ว่ากินแต่พอดีแล้วก็เวลากินพยายามอย่าซดน้ำซุปน้ำแกงหมดนะคะเพราะว่าเราก็จะได้พลังงานส่วนเกินตามมาด้วยนะคะ
สดบ้างได้ไหม
ได้แต่อย่าซดหมดเท่านั้นเองนะคะอ่าฮะทีนี้เนี่ยนึกภาพไม่ออกว่าเราจะสั่งอาหารยังไงดีให้ได้ตาม211เรามีตัวอย่างของอาหารนะคะจานหนึ่งที่พอจะปรับเป็น211ได้นะคะตัวอย่างเมนูอาหารนะคะที่จะลองปรับเป็น211นะคะก็จะเช่นราดหน้านะคะราดหน้าปรับยังไงได้บ้างนะคะ
ครับผม ใช่ครับ ปกติจะสั่งเป็นราดหน้าหมี่กรอบ
อ่าฮะ
กินได้ไหมครับ
กินได้ แต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็อาจจะปรับเป็นเส้นใหญ่แล้วก็ลดลงมาเป็นหมี่ขาวหมี่ขาวก็จะได้พลังงานน้อยที่สุด
แล้วหมี่กรอบกินได้ไหม
หมี่กรอบกินได้แต่นานๆกินครั้งหนึ่งนะคะ
อ่า ใช่ครับก็อยากกินบ่อยๆเท่านั้นเองก็ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ราดหน้าเนาะก็อาจจะเป็นวันนี้ราดหน้าหมี่กรอบวันต่อๆไปพอเรารู้ว่าได้กินหมี่กรอบไปแล้วเมื่อวาน
อ่าฮะใช่ อือฮึ อือฮึ อืม
วันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเส้นใหญ่บ้างเส้นหมี่บ้างก็พอ
อ่าใช่นะคะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีพวกแหล่งโปรตีนต่างๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นไก่เป็นไข่นะคะก็สามารถเพิ่มเติมได้แล้วก็ถ้าเราสามารถบอกคุณแม่ค้าได้นะคะว่าขอพิเศษเพิ่มผักอ่ะผักในราดหน้าใส่อะไรได้บ้าง
ก็มีคะน้า
อ่าฮะ
ถ้าเกิดรู้ว่าเจ้านี้คะน้าขมก็เพิ่มข้าวโพดอ่อนแทนแล้วกันหรือแครอทได้ไหม
อ่า ได้นะคะ
ได้เหมือนกันนะครับ
เนี่ยก็จะใส่เพิ่มขึ้นมาได้ แล้วก็อีกอันหนึงเลยที่อย่าลืมเลยก็คือเครื่องปรุงพยายามปรุงให้น้อย แต่ถ้าปรุงเนี่ยอยากเราแนะนำนะคะ ก็จะปรุงพริกไทยปรุงพริกอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะคะ
หรืออย่างเป็นอาหารตามสั่ง
อ่าฮะ
อาหารตามสั่งปกติเมนูง่ายสุดที่เราจะเรียกกันขำๆว่าเมนูสิ้นคิด
ก็คือกะเพรา
กะเพราจริงๆทำให้เป็น211ได้ง่ายมากเลยนะครับ
ได้ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับพวกข้าวผัดกะเพราเนี่ยจริงๆก็คือข้อสังเกตแรกก็คือถ้าเป็นพวกเนื้อสัตว์สับเช่นหมูสับหรือไก่สับมันจะมีการรวมพวกชิ้นส่วนมันหรือว่าหนังค่อนข้างเยอะ
อือฮึ อืม
ให้สั่งเป็นไก่ชิ้นหมูชิ้นจะช่วยลดไขมันได้ครับ
อือฮึ
ต่อมาคือถ้าเกิดเขาผัดน้ำมันน้อยได้หรือว่าแม่ค้าคิวไม่ยาวมากอาจจะบอกเขาผัดน้ำมันน้อยหรือว่าผัดน้ำไปเลยก็ได้เสริมเข้ามาเนี่ยจะมี
อืม
option เป็นพวกไข่ดาวถ้าเกิดวันนั้นบังเอิญร้านมีไข่ต้มก็แนะนำให้เลือกไข่ต้มแทนเพื่อจะเพิ่มโปรตีนโดยที่ไม่เพิ่มไขมันครับ
อืม อือฮึ
สุดท้ายการเพิ่มผักในกะเพราขึ้นอยู่กับความเชื่อของคุณแล้วว่าการมีผักในกะเพราเป็นสิ่งที่คุณทำแล้วรู้สึกสบายใจหรือเปล่า
อืม
บางคนสบายใจกินข้าวโพดอ่อนกินผักอื่นๆได้ก็ใส่แต่คนที่แบบไม่ชอบผัดกะเพราต้องไม่มีผักสิได้ครับไม่ว่ากันให้เพิ่มกับข้าวอีกหนึ่งอย่างเป็นผักเช่นทานคู่กับผัดผักรับประทานคู่กับพวกแกงส้มหรือว่าแกง
อืม น้ำซุปแกงผักก็ได้ถูกไหมคะอ่าฮะ
ได้หมดเลยครับคือขอให้เพิ่มสัดส่วนของผักเข้ามา
อือฮึ
ทีนี้คุณก็ไม่มีข้อโต้แย้งแล้วนะครับว่ากินกะเพรากินผักไม่ได้
อือฮึ
นะครับผมสามารถลองไปนำทำให้ง่ายๆได้เลยนะครับ
หรือว่าเรามีอีกเมนูหนึ่งนะคะเป็นตัวอย่างนะคะเช่นข้าวผัด
อืม
ข้าวผัดก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำให้สุขภาพดีขึ้นได้นะคะก็หนึ่งเลยเนี่ยพยายามปรับเป็นพวกเนื้อสัตว์ที่มันไม่ติดมันนะคะก็จะเป็นกุ้งเป็นไก่เป็นไข่เนาะใส่เสริมขึ้นไปอีกอย่างหนึ่งเลยก็คืออาจจะเปลี่ยนจากข้าวขาวเป็นข้าวกล้องก็ได้แต่อันนี้อาจจะแปลกๆนิดนึงบางคนอาจจะแบบเอ๊ะมันจะได้หรออะไรอย่างนี้นะคะ
ก็ถ้าไม่ชอบข้าวกล้องก็เป็นข้าวขาว
ข้าวขาวก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็อีกอันนึงเลยท่องไว้เป็นสูตรให้สุขภาพดีเพิ่มผักเพิ่มผักนะคะเพิ่มเป็นคะน้าเป็นข้าวโพดอ่อนเป็นหอมใหญ่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะในการปรับเปลี่ยนตัวอาหารที่เราจะสั่งเป็น Delivery ทีเนี้ยเรามีตัวอย่าง ให้ดูแล้วว่าเป็นจานๆเราทำยังไง สมมุติเราจะกดสั่งตามร้านต่างๆนึกไม่ออกแล้วเดี๋ยวเราจะสั่งยังไงดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปตามร้านเลยสมมติว่าจะกดสั่งร้านอาหารตามสั่ง
ครับ
สั่งยังไงดีพี่นิก
โอเคฮะถ้าเป็นร้านอาหารตามสั่งสำหรับผมเนาะก็แน่นอนเมื่อกี้ที่บอกไว้การเพิ่มผักได้ก็ให้เพิ่มนะครับถ้าเป็นข้าวผัดเป็นผัดไทยเป็นอะไรมีผักสดหรือว่าผักปรุงสุกเพิ่มมาได้ก็ขอให้เพิ่มไปนะครับแล้วก็ระบุไปเลยอย่าให้เป็นเนื้อสัตว์ที่สับเพราะว่ามันจะมีมันเยอะก็เลือกไปเลยว่าเป็นข้าวผัดไก่ข้าวกะเพราหมูชิ้น
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ข้าวผัดผงกะหรี่กุ้ง
อืม
พวกนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเนื้อสัตว์เข้ามาที่ทำให้เราได้รับโปรตีนจริงๆและไขมันต่ำลงแต่สำหรับพวกไส้กรอกพวกแหนมเราไม่ได้แบนนะครับสามารถรับประทานได้แต่ถ้าเกิดบ่อยๆคุณมีแนวโน้มว่าจะได้โซเดียมมากเกินไปซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพบางครั้งถ้าไม่ได้อยากกินจริงๆเนี่ยไส้กรอกหรือแหนมก็ขอให้ข้ามไป
อืม อือฮึ อือฮึ
พวกตระกูลเนื้อสัตว์แปรรูปนะฮะก็ได้แก่เบคอนไส้กรอกแหนมพวกที่มีการหมักหรือว่ามีการทำให้เค็มมากขึ้น
อืม อือฮึ
ปลากระป๋องอะไรพวกนี้ก็เข้าข่ายเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าไม่อะไรมากสามารถหาข้าวกล้องข้าวไม่ขัดสีได้ก็หามารับประทานด้วยก็จะโอเคขึ้นครับสุดท้ายการปรุงให้รสชาติอร่อยขึ้นด้วยน้ำปลาหรือพริกหรืออะไรสามารถปรุงได้แต่พอดีก็คืออย่าปรุงจนเค็มจัดหรือรสจัดจนเกินไป
อือฮึ
ถามว่าเท่าไหร่ถึงจะพอเนาะน้ำปลาซีอิ๊วเนี่ยมื้อหนึ่งสักช้อนชาหนึ่งก็ไม่เยอะจนเกินไปแล้วนะครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะข้าวราดแกงร้านข้าวราดแกงก็อาจจะมี Delivery นะเดี๋ยวนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราสั่งยังไงดีหนึ่งเลยเลือกข้าวนะคะแนะนำก็ข้าวกล้องข้าวไม่ขัดสีต่างๆนะคะอันที่สองเลยพยายามสั่งผักเป็นพวกเมนูผักต่างๆนะคะเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นผัดผักบุ้งผัดฟักแม้วผัดผักอะไรทั้งหลายนะคะอันนี้ก็ใส่เข้ามาแล้วก็อีกเมนูหนึ่งเลยก็คือมีสั่งเมนูโปรตีนด้วยนะคะถ้านึกอะไรไม่ออกในร้านข้าวราดแกงเนี่ยก็จะเป็นไข่ต้มไข่ดาวปลาทูนึ่งอันนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วก็เหมือนเดิมเราพยายามไม่อยากให้กินอาหารหรือว่าเนื้อสัตว์ที่ผ่านการแปรรูปนะคะเพราะฉะนั้นแล้วหมูยอกุนเชียงลูกชิ้นนะคะที่อยู่ในร้านอาหารร้านข้าวราดแกงเนี่ยเราก็พยายามลดปริมาณลงมานะคะแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือการลดน้ำพริกน้ำปลาน้ำราดต่างๆนะคะเพราะว่าไม่งั้นเราจะได้โซเดียมเยอะเกินไป
ใช่ ใช่ครับบางคนจะลืมนะว่าน้ำราดเนี่ยมันมีส่วนประกอบของโซเดียมอยู่ด้วยเพื่อให้อาหารมีรสจัดขึ้นแต่ถ้าเกิดบอกเขาได้ว่าสั่งเป็นน้ำแห้งๆสั่งเอาแต่เนื้อวิดๆมาราดข้าวก็โอเคหรือถ้าเกิดใส่เป็นถุงมา
นะคะ อือฮึ อือฮึ อืม อืม อือฮึอืม อืม
ก็วิดเอาแต่เนื้อกินส่วนน้ำราดก็นิดหน่อยไม่ต้องเยอะมากได้นะครับ
อือหือ อ่าโอเคทีนี้อีกร้านหนึ่งเลยช่วงนี้อาจจะออกไปกินข้างนอกได้แต่ก่อนหน้านี้ปันก็มีโอกาสสั่ง จากร้านนี้มากินที่บ้านเหมือนกัน
ครับ
บุฟเฟ่นะคะมันก็ไม่บุฟหรอกถ้าสมมุติว่ากินที่บ้านก็เป็นนึกถึงสภาพว่ากินชาบูปิ้งย่างอยู่ที่บ้านแล้วกันอย่างนี้เราสั่งยังไงดีคะพี่นิก
ครับ เรารู้หลักอยู่แล้วว่าอะไรคนกินเยอะคนกินน้อย
อือฮึ
ผักเป็นหลักมีเนื้อแล้วก็มีข้าวก่อนอื่นเลยการกินบุฟเฟ่ต์คุณต้องรู้ตัวตลอดว่าการกินนั้นควรจะเป็นความอิ่มที่พอดีพออิ่มพอดีแล้วก็หยุดครับ
อือฮึ
ฉะนั้นเนี่ยการกินบุฟเฟ่ต์แนะนำว่าให้กินช้าๆไม่ต้องรีบทำเวลาไม่ต้องรีบไปแข่งกับใคร
อืม
ให้จำไว้เสมอว่ายังไงการกินบุฟเฟ่ต์ไม่มีคำว่ากำไรฮะเพราะอย่าลืมว่ามื้อค่าปกติค่าใช้จ่ายคุณอยู่ที่
อือฮึ
50-100 บาท บุฟเฟ่ต์ไม่มีร้านไหนต่ำกว่า 199 ฉะนั้นเนี่ยการลงบุฟเฟ่ต์คือเป็นการลงเงินกับอารมณ์ให้เรารู้สึกว่าเรากินได้อย่างไม่มีข้อจำกัด
อือฮึ
แต่ก็อย่าให้ทำร้ายร่างกายมากเกินไปแล้วกันเนาะก็กินแต่พอดีอิ่มก็คือหยุดครับ เน้นเนื้อคำผักคำก็มีข้าวด้วยก็ถือว่าโอเค น้ำที่กดได้เนี่ยจะเป็นน้ำที่ไม่มีน้ำตาลก็จะดีที่สุด เช่นชาเขียวจืดน้ำเปล่าหรือว่าบางร้านมีโซดาเปล่าก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีน้ำจิ้มก็คือจิ้มได้แต่แนะนำว่าอย่าเคลือบหรืออย่าชุบจนทำให้รสชาติจัดจนเกินไปครับ
อือฮึ
เลือกกินสลับไปสลับมาทั้งไก่หมูปลากุ้งมีอะไรก็กินรวมกันได้ สุดท้ายถ้าล้างปากด้วยผลไม้ได้ก็จะดีกว่าการล้างปากด้วยขนมหวาน
อืม
หรือถ้าอยากกินขนมหวานก็สักอย่างพอ แล้วก็ตามด้วยผลไม้ย่อมดีกว่าการกินขนมหวาน
อืม
3-4 ถ้วย
อือฮึ
นะครับการกินบุฟเฟ่ต์เป็นอะไรที่จำกัดไม่ได้จริงๆแต่ต้องรู้ตัวและกินอย่างมีสติครับมันจะทำให้คุณกินบุฟเฟ่ต์ได้อย่างมีสุขภาพดีครับผม
อืม ทีนี้อีกอันหนึ่งเลยก็คือสั่งโดยรวมและเรายังใช้หลักการของ211อยู่แต่ทีนี้มันก็จะมีบางร้านที่ไม่รู้จะสั่ง211ยังไงเช่นชานมไข่มุกมีใครสั่งชานมไข่มุกกินแบบว่าตอนช่วงแบบ
อ่า
work from home ไหมคะ
อ๋อ211ชานมสองแก้ว <laughs> ไม่ได้นะ
<laughs> ไม่ได้นะคะแล้วก็ ทีนี้วิธีการสั่งชานมไข่มุกจริงๆก็ง่ายๆเลยนะคะพยายามเลือกหวานน้อยก่อนกด 25% หรือ 50% เวลาอันนี้ถ้าใครแบบว่าสั่ง Delivery จะเห็นเนาะว่ามันมีอยู่ว่าหวานน้อย 25% 50% อะไรอย่างนี้นะคะอีกอันนึงเลยที่พอจะช่วยเราได้ก็คือจะเป็นพวกไข่มุกบุบนะคะเพราะว่าพวกนี้พลังงานมันจะน้อย
อ่า
นะคะแล้วก็ก่อนสั่งชานมไข่มุกอาจจะต้องถามตัวเองก่อนว่าหิวน้ำหรือว่าแค่อยาก ถ้าหิวน้ำก็ไปกินน้ำเย็นก่อน อันนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะ
ครับ
อีกวิธีหนึ่งเลยนะคะสำหรับคนที่สั่งอาหาร Delivery เนาะก็คือพยายามวางแผนก่อนสั่งอาหาร อย่าสั่งตอนหิวจัด เพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยเราจะสั่งระเบิดระเบ้อเลยนะคะอ่าฮะ
ใช่ครับ โอเคครับก็ในสิ่งที่คนทำการสั่งอาหาร Delivery ก็เก็บเอาไว้ทวนแล้วก็ทำเนาะ
อือฮึ อือฮึ
หนึ่งคือเรายังคำนึงถึงเรื่องความสะอาดแล้วก็สุขอนามัยเป็นหลักนะครับการล้างมือให้บ่อยๆทั้งก่อนและหลังการรับของก่อนและหลังการรับประทานอาหารทั้งหมดยังมีความจำเป็นอยู่เนาะ
อือฮึ
การแล้วก็ข้อต่อมาเนี่ยการชำระเงินผ่านระบบ e-payment ถ้าเกิดกดเราก็สามารถจ่ายผ่านบัตรหรือว่าหักเงินบัญชีได้
อืม
หลีกเลี่ยงการสัมผัสเงินสดก็จะเป็นการลดการสัมผัสทางหนึ่งที่สามารถรักษาความสะอาดได้เหมือนกันนะครับผม
ค่ะอีกวิธีหนึ่งเลยก็คือที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้เนาะก็คือสวมหน้ากากอนามัยตอนที่เรารับของของเขามานะคะแล้วก็เว้นระยะห่างอย่างที่บ้านปันก็คือจะใช้วิธีการว่าแขวนหน้าบ้านแล้วเดี๋ยวเราค่อยออกไปเอา
ครับผม ครับผม
นี่ก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็
สุอืม
ส่วนสุดท้ายคือการพยายามเตรียมภาชนะสำหรับรับอาหารแยกไป
ครับ
นะคะให้มันชัดเจนแล้วก็ล้างไม้ล้างมือก่อนที่เราจะกินข้าวนี่สำคัญอยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเคล็ดลับในการสั่งอาหารแบบ
ค่ะ
Delivery ซึ่งจริงๆ
อือฮึ
แล้วเนี่ยเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ทั้งการกินในร้านนอกร้านกินที่บ้านซื้อกลับบ้านหรือ จะสั่งแบบ Delivery มาที่บ้านก็ได้เหมือนกัน
อือฮึ
นะครับก็อยากให้เรานำเคล็ดลับเหล่านี้ไปลองปฏิบัติใช้ดูเพื่อทำให้สุขภาพดีทั้งในแง่ของการปลอดจากพวกเชื้อไวรัสที่เรากำลังป้องกันตัวกันอยู่ แล้วก็ยังทำให้สุขภาพดีขึ้นได้ ซึ่งจะทำให้คุณมีโอกาสการเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอย่างพวก NCD ต่างๆ
อือฮึ
ทั้งเรื่องของภาวะเบาหวานเรื่องของความดันเรื่องของไขมันในเลือดสูงเนี่ยการกินแบบสุขภาพดี211ตรงนี้สามารถช่วยได้นะครับ
โอเคค่ะก็ลองเอาหลักการของเราไปปรับใช้ดูนะคะแล้วก็ถ้าเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกมาได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปตามอ่านกันนะคะสำหรับวันนี้
ครับผม ครับ
พวกเราขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครั บ